สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรายังอยู่ที่ทองผาภูมินะคะ แล้วเราก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งแจ๋เรื่อง
ที่จะเล่าให้ฟังปาจู
หมูป่าอาแจ๋เชิญเลยค่ะ
แถวแถวแช่ใช่ไงไส้เราลีเฮด
อ่า
เชียงแห่ปาเชียงเชียงแห่มาไง ไทยชูมาไงแซ่ชูมาไงเที่ยงแห่ปา
อ่า
จุงจ้าคือจุงจ้าคือไก่วังพระกับจุงจ้าจุงจ้านี้ก็ไปตอกจ้า
ค่ะ
คือใจกุ้งหญิงคือไก่เล่าจื้อชาใจลอย
อ่า
แล้วคือตอกจ้าวอกับพม่าแชวต่อปากวัวไก่
อืม
แอนก็ซื้อคือตอกจ้าคือกระซื้อกระกุ้งหญิงช้าซื้อคือกระเวยคือตอกจ้าเห็นมั้ยกระจ้าเย็นน่ะล็อกช้าคือปลาจูอ่ะหวานจ้าเย็นชิงอ่ะปลาจูอุ้งอุ้งชุบจัก
ค่ะ อ่า โอ้โห
กระกุ้งหญิงชื่อนาตอ แจ้มังมังคือตอกกับปลาจูยังตอกก็คือแต่ตอคือ
มันวิ่งเร็วจะตายอ่าเจ้าหมังเสียวหลิอืม
เออคือแจ้วมังเซียวเลยเออคือแจ้วมังคือคือก็คือตอกคือก็ว่า ตอกต่อเลยชื่อ ห้ามกับกุ้งแถวอ่ะ
อ่า
ซื้อช้าจนลอย นะก็ชุ่งกับชองชองไงอ่ะ
โอ้
ปืนลูกซองว่ะเออคือนะไอ้คือชากะกับปลาจู
อ่าอ่า กับปลาจูอืม
เจ้าลอยแถดชุ่งคือปลาจูหำตึงจ้องไก่
เออคือเร็วๆแล้ว
สารตุ้งคือเลียวเลยอ่ะอ่าก็จอกต่อรอบปากคือหังเลยคอนคือว่าไงไงฮอกฮอกปังไกไปหนีตีก็ว่านะไก่ช่องเลี้ยงไก่จ้างลอยเฮ็ดอะก็ว่าอยู่ใกล้แซ่อากออะก็ว่าสิบกว่าแซ่ถิ่น
สันตุ้งอ่า อืม
ยี่ปลาจูลอยก็
อ่า
หวานเพียงใช่ค่ะปลาจู ก็คือแจ้บางมังคือน้ำตัวหยิจัก
เหรอ
จริงๆปลาจูก็คือน้ำตัวหยิจัก
แล้วอึ่งเกียงปลาจูกับยิว
ก็หันแซ่ป่ะปลาจูหันแซ่คือน้ำตัวหยิจักอย่างอุ้งเปียงน้ำตอดีก็ปลาจูมาเที่ยวจินชินเที่ยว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 หรือจะห้ามไทยช้างว่า
อ๋ออ่า
อาเตีย อาโกอาอาชุกตาสางีว่าไงเสียงฝูจอกปลาจู
ชมพู อ่า
เกียอยาเกียก็มาก็เอาเต้นก็คือต่อว่าเที่ยวต่อฮอตเลยว่ะ
แล้วยังไม่หล่นจากหมูด้วย
เออเออคือน้ำตะวุ่นวุ่น
น้ำอ๋อวุ่นๆเลย
น้ำตะวุ่นวุ่นคืออุ้งเปียง
เออ
เกียเกียกอเกียปักเกียเตียแบบลอยต่อสื่อนะจุกอ่ะนะเทียฉุย
ค้อนอืม
เออนะคือตาเกียแถวหนาไอ้กระปาดอยู่ซี
โอ้
แล้วก็คือไลคือเช่ารัดไลคือจ้อมาไกล ก็กะไกฟอแซ่อากอหันยูชิดนะ
เออ
ชิดลีก็ชื่อว่าซิมกอดชิดแล้ว
อ๋อ
คือว่าอ่าไงซิมกอนชิด
อืม
กายช่างลิ้นมาชื่อลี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 วุนลีวองลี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 ห้างอ่ะ หมอยี่เย็น
นั่นน่ะสิน้องอย่างจัดเจือ
ก็คือ หมอคือยี่เย็น
อืม
อาแซ่อากอมาชื่อแฮตต่อรอยต่อยิดแก่เย็ดก็ชื่อเสียว
อืมเถียดฮอตให้หมอ
กาแกแกก้อนน่ะแกซิมก้อนแกพุยแกพังพุยหำจุ่มก็เที่ยวต่อ
อ่า อ๋อ
ห้ามตะมาไกเออห้ามตะมาไกอ่ะ
ช้ำอ่ะให้หมอ อืมดีอ่ะกระแทกจนช้ำ
เออเขย่า
เพราะว่า เด็กยังเล็กไง
ใช่มันกอดหมูจนแน่นเลยมันก็เขย่าอยู่หมูมันกระโดดไง
โอ้โหอันจิตออกนะ
น่ะ เกียซิมก้อนเกียพุยเกียก้อนมาไกหามจุ่มก็เที่ยวต่อไฟไฟ
ไฟ
เฮ็ดต่อต่อหยิดไก่เงียถิ่นกือชื่อเสียว
อืมเรามาแปลไทยกัน
อันนี้ เราไปไทย
<laughs> เรื่องนี้เศร้านิดนึงนะคะอืม
เออเออจ้าตอนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ก็ขับรถไปเที่ยวหาดูที่ว่าเออมีที่ให้เราเช่าทำไร่อ้อยไหมก็ไปเจออยู่แปลงหนึ่งก็ไปเช่ามาทำไร่อ้อยก็ตลกมาก
ค่ะ
ก็พอทำไร่อ้อยก็ต้องไปถ่ายที่
ค่ะ
ใช่ไปถ่ายที่ทับปลูกอ้อยเสร็จแล้วก็ไปก็จะไปตัดอ้อยไง
อืม
อ้อยหน้าอ้อยแล้วก็ มีคนงานทางภาคอีสานคนคนภาคอีสานอุดรธานีแล้วก็พม่ารวมกันร้อยกว่าคน
อืม ค่ะ
ไปตัดอ้อยก็พอลงรถเสร็จเดินเข้ามาในไร่อ้อยหมูป่าเพียบเลยเป็นหกเจ็ดสิบตัว
มันกินอ้อยด้วยไหมมันลงมาทำอะไร
มันกินไอ้หน่ออ้อยหน่ออ้อยมันหวาน
อ๋อเป็นดุดดุดดุดหน่ออ้อยกิน
ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็กัดหน่ออ้อยมันหวานไปกินหน่ออ้อย
อืม
แล้วคนงานลงรถได้ก็เอามีดตัดอ้อยวิ่งขับหมูหมูป่า
กะจะไป
จะไปฟัน
จับอ่า
จะฟันหมูป่า
มันวิ่งทันที่ไหนเรา
ไม่ทันแหมขนาดเสือยังวิ่งขับไม่ทันมันเลยบางตัวที่มันรุ่นๆน่ะก็ไม่ทันก็บอกอ่ะ
<laughs> อ่า
ไอ้พวกที่ขับก็ขับอยู่นี่เนี่ยเอาหกล้อให้ให้หัวหน้าคนงานขับรถกลับบ้านมาเอาปืนลูกซองยาว
อ่าเอาปืนอืมจะไปยิง
จะไปยิงหมูป่า
อืม
ยิงไม่ทันกลับกว่าจะไปถึงมันขึ้นเขามาแล้วไม่เจอไม่ได้ที่ก็เลยมีลุงคนหนึ่งก็เดินมาก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้ยเมื่อก่อนนี่ที่ข้ามาอยู่ใหม่ๆอ่ะมีไอ้หนุ่มอยู่คนสิบกว่าขวบเองเขาว่าอย่างนี้เนาะไปเจอหมูป่าเยอะมากเลยมันไม่รู้จะทำยังไงอะไรก็ไม่มีมันไปยิงนกในในในเขาอะนะ
มันไปหมดแล้ว อ่า อืม อาวุธไม่พอ
ไม่มี
มีแต่มือนี่แหละ
ใช่มีแต่มือก็กระโดดกอดเลยหมูป่าป้ามาได้ตัวหนึ่ง
อ่า ค่ะ
หมูป่ามันก็กระโยกกระโยกมันกระโดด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 เมื่อเรียกพ่อพี่อาปู่อะไรก็มาช่วยน้อยหนูว่าจับหมูป่าได้ ก็มามาช่วยกันมีเอาค้อนเอาไม้มาเอาค้อนตีหัวหมูป่าหมูป่าก็ตาย
แต่ไอ้กว่ากว่าจะตีเนี่ยคือมันผ่านการวิ่งไปจนทั่วแล้ว
ใช่ เออผ่านกันกระโดดมาทั่วแล้วทีนี้พอกลับไปบ้านไปแกงไปกันเลยมันก็ยังกินหมูป่าได้ใช่แต่มันก็บ่นว่าเจ็บหน้าอก
อ่า อืม ยังมีแรงกิน อ่า อืม
ทีนี้ก็คือเราก็สันนิษฐานว่าสงสัยหัวใจปอดตับ
เครื่องในอืม
เออกระโดดจนช้ำ แล้วแล้ว
ใช่เพราะมันกอดเอาไว้ไงอืม
ใช่แล้วผลสุดท้ายเด็กคนนั้นก็คืออยู่ได้อีกเดือนก็เขาก็เสีย
อืม
อ่า
อวัยวะช้ำหมดแล้วอืมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่าตอนแรกคิดว่าตอนที่มาเนี่ยมันเริ่มปลูกเงาะทุเรียนอะไรไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่
มาแรกๆปลูกอ้อย
ปลูกอ้อย
อ่า
ปลูกอ้อยตั้งหลายปี
กว่าเราจะค้นพบว่าเราไม่ปลูกอ้อยแล้วเรามาปลูกไอ้นี่ก่อน
ไม่ใช่เพราะอ้อยมันตายกอ
อ๋อ
หนอนกิน
ไม่ work
ไม่ work
ก็เลยต้องเปลี่ยนมาปลูก
ใช่
พวกนี้
ปลูกพืชผลไม้ปลูกยางอืม
อ๋อ แต่อย่างนี้ก็ไม่ใช่ง่ายนะชีวิตการปลูกผักผลไม้เนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็มีปัญหาว่าไม่พอขายเนี่ยปัญหาของพวกเรานะขายดีมากเนี่ยรถมาตลอดเวลานี่ยังมีมาอีกประมาณเป็นตันๆที่กำลังจะต้องเอาออกมาจากไร่นี่ฝนเริ่มตกแล้วเนาะวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ละกันเดี๋ยววันหลังอาจารย์จะมาเล่าให้ฟังต่อเรื่องต่างๆที่พวกเราเป็นชาวไร่ชาวสวนเนี่ยมีเยอะนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อืม จ้ะ จ้ะจ้ะ สวัสดีค่ะ